สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้ครัวของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บ้านเราอากาศดีนะคะ วันนี้เราจะทำใบตองนะคะใบตองห่อขนมนะคะห่อขนมแตงไทยนะคะเราจะทำขนมแตงไทยนะคะแต่ว่าเทปนี้เราก็จะทำเขาเรียกว่าทำใบตองก่อนนะคะอันนี้ใบตองนะที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ฉีกนะคะ วันนี้เป็นใบตองสั้นนะคะ วันนี้เป็นใบตองสั้นนะคะก็จะฉีกกว้างประมาณสัก 4-5 นิ้วนะคะตอนนี้ใบตองสั้นก็จะมีประมาณสัก8นะคะ ยาวประมาณสัก8 นิ้วนะคะ ความสั้นของใบตองนะคะตอนนี้เวลาเราฉีกแล้วนี่ก็ประมาณ 4-5 เอา4ก็ได้นะคะแล้วก็ยาว8นะคะเสร็จแล้วเราต้องมาเจียนออกค่ะ มาเจียนออกนะคะ เอาจะให้ดูวิธีการเจียนค่ะอันนี้ให้บอกวิธีการฉีกไปแล้วนะคะว่าฉีกอย่างไรนะคะ นี่ค่ะวิธีการเจียนแล้วก็จะเจียนสัก4ชิ้นก่อนนะคะ เอา4ชิ้นก่อนเอาบางๆนะวิธีการเจียนของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะเราก็จะจับพับกันค่ะสองเป็นทบนะคะจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรค่ะ ไล่ตรงข้างๆค่ะ นะคะจากนั้นก็ตัดค่ะ ตัดออกไปค่ะสักประมาณนี้ประมาณ1 นิ้วนะคะตัดออกไปจากนั้นก็พับกลับมาค่ะ เจียนข้างๆให้เสมอกันนะคะ เขาเรียกว่าเจียนให้เสมอกันจากนั้นก็วัดจากทางด้านปลายที่เราเจียนแล้วเนี่ยถ้ายังกะไม่เป็นก็ใช้ไม้บรรทัด ประมาณ4นะคะประมาณ4นิ้วนะคะขึ้นไปแล้วก็เรียกว่าเจียนให้ปลายแหลมนะคะตีโค้งไปค่ะ ตีโค้งไปถึงยอดปลายนี่เลยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการเจียนนะคะเพื่อที่ห่อแล้วทรงจะได้แหลม นะคะไม่ยากนะคะอันนี้เจียนแล้วเวลาเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ใบตองสั้นเนี่ยเวลาทำแล้วเนี่ย เราต้องเอามาต่อกันนะคะดูวิธีการนะคะเดี๋ยวเจียนให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ สัก2ชิ้นนะคะ เอา3ก็ได้ นะคะ จัดเรียงให้ดีค่ะยังไม่ค่อยเสมอก็ใช้กรรไกรพับเข้ามาค่ะใช้กรรไกรเจียนได้นะคะตัดมาสัก1 นิ้วนะคะเอาออกไปเป็นทางตรงนะคะจากนั้นก็เจียนข้างค่ะ เจียนข้างให้เสมอกันก่อนนะคะ นี่ค่ะขั้นที่1ก็คือเอาใบตองมาเรียง เจียนตรงปลายออกเป็น1 นิ้วแล้วก็เจียนข้างวัดเข้ามาประมาณ4 นิ้ว จากด้านนี้นะคะเข้ามา และเจียนไปค่ะให้ปลายแหลม ตามที่เราต้องการตอนนี้ปลายแหลมเนี่ยถ้าจะวัดแล้วก็เหลือประมาณสัก7 นิ้วนะคะเหลือโดยประมาณนะ7 นิ้วด้านนี้7 นิ้ว <coughs> กว้างบอกไปแล้วนะคะจากนั้นใบตองที่มันสั้นเนี่ยค่ะเราจะต้องเอามาต่อ เพื่อให้การห่อของเราสวย อันนี้ เอามาต่อกันนี่วิธีการต่อก็คือ เอาจับมาซ้อนเอาทางด้านตรงนี้ค่ะมาซ้อนกันนะคะ โดยเกยกันเกยกันก็คือว่าความยาวประมาณนี้ เกยกันก็ประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ จากนั้นใช้ไม้กลัดค่ะดูไม้กลัดก่อนแนะนำไม้กลัดก่อนนะคะไม้กลัดนี้เราก็ใช้จากทางมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไปตากแห้งก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะแล้วก็มาตัดนะคะเหลาให้สวยงามนะคะแล้วก็ตัดเราทำเองนะคะไม่ได้ซื้อ ตอนนี้เมื่อกี้วางนะกลับมา วางเกยกัน1 นิ้วครึ่งนะคะโดยประมาณแล้วใช้ไม้กลัดเนี่ยกัดลงไปค่ะ ริมริมนิดหนึ่ง เข้ามาจากด้านนั้นริมริมนิดหนึ่งประมาณสักครึ่งนิ้วไม่ตรงกลางนะคะนี่ค่ะกัดแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่เวลาห่อเราก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าแกนนอก เราก็จะต้องมีแกนในแล้วก็จะเจียนแบบเขาเรียกว่าเจียนแบบ เรียวๆหน่อยนึงนะคะให้มันอยู่ตรงกลางได้อันนี้เจียนแกนในนะคะเราเรียกว่าแกนใน มนมนนิดหนึ่งแหลมไปนะคะ ตรงนี้ก็เจียนให้สวยงาม1 2ประมาณ3นะคะ ตรงทางสั้นเนี่ยประมาณ3ก็คือว่าต้องสั้นกับตัวนอก แกนนอกสักประมาณ1 นิ้ว นะคะอันนี้ก็จะเหลือประมาณนี้เราก็กะว่าพอสวยงามนะคะ ก็จะถ้าวัดทางยาวก็จะเหลือสัก7นะคะจากนั้นก็เอาใบนี้มาซ้อนค่ะ เนี่ยมาซ้อนเป็นแบบนี้ก็จะได้1ห่อ นะคะ อันนี้เอาเดี๋ยวเอาไปห่อนะคะได้1ห่อเสร็จแล้วนะคะ1ห่อวางไว้ก่อนค่ะตอนนี้มาดูอันต่อไปทำเหมือนกันค่ะ ซ้อนเข้ามาประมาณ สัก1 นิ้วครึ่งนะคะแล้วใช้มีดกลัด เมื่อกี้แกนที่เราเจียนเอาไว้เราก็เอามาประกบ ค่ะก็จะได้ห่อแบบนี้ นะคะ ไม่ยากนะคะ อธิบายละเอียดค่ะ อันต่อไปก็ทำเช่นเดียวกัน นะคะ ตอนต่อเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละนะคะ เราต้องกะให้ดีค่ะและอันนี้มาทับค่ะ นะคะก็จะได้เป็นห่อที่3 ทำให้ดูอีกอันนะคะ เอามาเกยกันเห็นไหมเอาทางที่ตัดเนี่ยมาเกยกัน แล้วใช้ไม้กลัดค่ะ ตัดสั้นหน่อยทำให้เป็นต่อเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็เอาแกนในเนี่ยอันนี้เรียกว่าแกนนอกอันนี้แกนในเอามาเรียงกันนะคะนี่ค่ะก็สำเร็จแล้วค่ะ นะคะสำหรับการทำใบตองในวันนี้เพื่อจะใช้ห่อขนม แตงไทยนะคะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าขนมแตงไทยเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะคะ นี่ค่ะใบตองเสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จค่ะ นะคะไม่ยากนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะ สวัสดีนะคะโชว์ใบตองค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ